ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับหลบช่องอิสานเมืองเหนือคือเก่า มื้อนี้กลับบ้านกลับซองมาก็ได้เฮ็ดส้ม ผักแป้นครับผมมาเสนอให้พี่มีเบิ่ง ผักแป้นงามๆครับผม โอ้เจ๋วเลยครับผักแป้น แป้นที่สวนนี่แหละครับเลยเก็บมานะ แล้วสิ ล้างผักแป้นจักหน่อยครับผมจึงเดี๋ยวจะคั่นส้มกันครับผม เอาเด้อพี่น้องคั่นส้มผักแป้นนำกัน ครับผมก็ได้ ล้าง ออก 2-3 น้ำแล้วครับผมนะครับผมล้างออกให้มัน ขี้ดินขี้หญ้าออกครับผม เดี๋ยวก็จะ ล้างไปเรื่อยๆครับผม 3-4 น้ำหมดแล้วครับ สะอาดที่สุดครับผม งามๆครับผมผักแป้นครับผม นี่ส้มผักแป้น ผมการล้างของผมก็จะเป็นการคั่นแหละครับผม การคั่นเอา กลิ่นเหม็นเขียวออกครับผม ล้างคั่นออกดีๆแล้วก็ ล้างน้ำออกครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวล้างออก ครับผม นี่ก็ พอล้างเขาล้าง น้ำเขียวออก เหม็นเขียวออกแล้วเขาก็นี่ครับเครื่องปรุง อันนี้มีเกลือผงชูรสน้ำตาลจักหน่อย แล้วก็ข้าวครับผมข้าวเหนียว แล้วก็ กระเทียมตำจักหน่อยครับกระเทียมจักหน่อย นะครับผมคั่นส้มผักแป้นครับผม นี่ก็ใส่เลย ปริมาณก็ประมาณนี้แหละครับ นะ ใส่เลยเดี๋ยว คั่นขยำขยำครับผม ละลายครับผม ข้าวเหนียวก็จะละลายหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับเราก็ใส่กล่องไว้ใส่ภาชนะไว้ครับผม ใส่กล่องใส่ภาชนะไว้ แล้วก็หมักไว้ ประมาณมื้อนึงครับผมแล้วก็จังใส่น้ำเข้ามาครับผม ใส่น้ำเข้ามานะ ผมก็สิเตรียมไว้ประมาณมื้อนึงครับผมแล้วก็สิ เดี๋ยวใส่น้ำเข้ามาจังได้เบิ่งกันต่อครับผม ครับผมอ่ะก็ฮอดยามเช้าแล้วครับผมก็หมักไว้เป็นเวลา <coughs> ประมาณ เป็นมื้อหนึ่งครับผม10กว่าชั่วโมงครับมื้อหนึ่งนะ ตีเป็นมื้อหนึ่งไปเลย นี่ครับ มันจะออกกลิ่นน้ำหอมนิดหน่อยแหละครับผม ส้มผักแป้นครับส้มผักแป้นนี่ออกกลิ่นหอมนิดหน่อยหอมนิดหน่อยครับผมนี่ครับผม ยามมื้อเช้าเขาก็เอานี่ครับน้ำเช้าเขาครับผมน้ำมาเขาครับผม ผสมเลยครับผม เทผสมเลย เทเลยครับผม เทใส่น้ำ นะ อันนี้อ่ะถ่วมๆพอดีเลยครับผม นี่ครับผมประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็มักต่อไว้อีกเป็น ประมาณ มื้อถึง2 มื้อครับผมสามารถทานได้เลยครับผม สามารถกินได้เลย รับประกันคุ้มแท้ครับผม ทั้งสี่เลย ครับผมกับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย คือกันเฮ็ดส้มผักแป้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ครับผมผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับนี่ครับส้มผักแป้นน่ากินครับผม